อ่าสวัสดีครับทุกท่านผมช่อง Tiger Gamer นะวันนี้เล่นเกม Roblox แบบแบบอะไรเอ่ย แบบอะไร
คนจะต่อขึ้นให้
A dusty trip wiki.
โอเค จำชื่อแบบไม่ได้โทษทีนะโอเคก็แบบนี้เออแบบเนี้ยเดี๋ยวเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะอันนี้ก็เคยเล่นมารอบนึงนะเล่นแค่รอบเดียวก็ไม่รู้เปิดประตูยังไง
เดี๋ยวน้องตุ้ยนุ้ยสอนเองน้องตุ้ยนุ้ยเชี่ยวชาญแล้วเดี๋ยวน้องตุ้ยนุ้ยสอน
เดี๋ยวเชี่ยวชาญนะ
โอ้ย ผมยังอยู่หน้าไอ้ที่มันเป็นไอ้หน้าดำๆไปนั่นอยู่เลยอะไอ้หน้ามันเป็นไอ้หน้าล็อบบี้ กดเซิร์ชไงต่อ
เป็นบางบางชื่อผมดีทุกคน เปิดยังไงก่อน
มึงงอก่อนตอนนี้มึงงอก่อนมึงบังกู
เฮ้ยแล้วสีฟ้า
เออ เออตอนนี้ใครมันยังไม่เข้าแมปมาวะ
เดี๋ยวคุณยอ
เนี่ยรอก่อน
คนตัดต่อ คนตัดต่อกูยังไม่เข้าแมปเลยตอนนี้
เดี๋ยวตัดต่อเราไม่เข้ามา
นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้คนตัดต่อจะได้ตัดหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไปเพราะเพราะหนูปกติหนูไม่กินน้ำตาลสด
นี่
ฮะ
ระบบระบบใหม่ไง
เห็นไหมแล้วก็สตาร์ทติดอ่ะมัน ถ้ามึงขับนะกูออกแมปบอก โอ้ตกลงวนไป ออกมากูขับเองเพราะกูเป็นคนทำทั้งหมด
เอ้าทั้งหมดเลยเปียกขับมากอะ
ครึ่งหนึ่งมึงได้ทำไหมครับคุณพี่
ทำ
อ่าไอ้
Baba Booey.
ฮ่าฮ่ากูรู้แล้วมัน
แล้วก็ลงเราไม่ได้อะ ดูดิลงไม่ได้ชิบหายละ โอ้ย
กูรู้แล้วมันสตาร์ทไม่ติด มันขาดของบางยงบางอย่าง
เอาเอาวิธีสื่อสารมาทำไมอะเฮ้ย
เอาบางอย่าง อืม ใจเย็น ด้านหน้าไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้น
นี่
โอ้ย <laughs>
<laughs> รถโจกได้
แม่งลดระดับเรียกมัน โอ้ย
เอ้ยอะไรสั่นอ่ะ
ครับ
เปิด
เราเติมไม่ถึง ครับครับครับผมตอนนี้ก็ทุกอย่างก็
เปิด
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยรถเปิดกระโปรง รถเปิดกระโปรง รถอย่างเท่เลย
ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับ
อย่างเท่ไม่ไม่ปิดประตูด้วยเข้ามา ครับขับเลย
มันหน้ากระโปรงหน้าไป
ไม่ต้องใส่
ฝาน้ำมัน
ไม่ต้องใส่ ข้างหลังเปล่า
ฝาน้ำ
ที่ ฝาน้ำมันข้างหลังกูว่ากูเปิดไว้นะ
ปิดหมดแล้วปิดหมดแล้วทุกอย่างปิดหมดแล้ว
เดี๋ยว ขอลองขับหน่อย เปิดสตาร์ทละขอลองหน่อย
น่าจะไม่ได้ใส่กระจกแน่เลยดูตรงนี้
กระจกไม่ต้องมีคันเดียวเราก็ไม่ได้ใส่
แล้วเราลืมอะไร
กด R สตาร์ทรถ
ของ <laughs> จบยุด
<laughs> ดูมันใช้ไม้ดีกว่า <laughs> ดูมันทำได้ ตัดไปเอาไม้ตรงนี้กูรื้อทิ้งมาดีกว่า
ไม่ไม่พัดก็ได้ประตูก็ได้
เจอละ
ได้หมดเลย
ได้หมด มัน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 ทะลุด้วย
ไม่ผมไม่ได้ลุก
มันทะลุเนี่ย
มึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่น้องตุ้ยนุ้ยอ่ะ <laughs> เนี่ยเกินแล้วมึงดูความเร็วอะไรของผมดู
เนี่ยมันทะลุของกู
กำลังเคร่งอยู่
แต่ลองลองลงมาแล้วให้กูมึงลองใช้ใช้ไม้ที่กูถือทำดูดิ ลองหน่อย
โอ้ยกูจะเสียไม้กูจะเสียไอ้กระบี่กระบองกูทำไมอ่ะ
ไม่อยากรู้ส่วนกระบี่กระบองไว้บนหลังคามึงก็ได้เอาบนหลังคามึงก็ได้
ไปแล้ว ไปแล้วกระบี่กระบอง
ดูไปดูละ
วัวกระบี่กระบอง
ไปดูนู่นไปดูละ
กูว่าไว้เรื่องกระบี่กระบอง
มันไม่ขี่แล้วรถมันไปไหนของมันอีกแล้วล่ะ
เอา
ไปไหน มันไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเกมนี้ไม่จำเป็นต้องมีรถอีกต่อไปแล้วนะพวกเราเป็นผู้ใช้วิชาจอมยุทธเลย
มันไปไหนแล้วอะ มันไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อยู่จอมยุทธเดนนี่เจโดเน็ตดียังอ่ะ
ไม่ดี
เศร้าอ่ะเดาเลยน้อง
ไม่รู้ว่าวงใช้อ่ากระบี่วงใน Shadow War โอ้ย แล้วมันต้องกดวิ่งไป
ดูทรงซอมบี้แม่งจะโผล่ตอนนี้ว่า เจโดซอมบี้มันจะโผล่ตอนไหน
เออ
ซอมบี้จะโผล่ตอนไหน
ไม่จะโผล่มา จอดอะ บางทีจะมาตอนเราพักจอด
เอ้ยน้องระดับกระบี่กระบอง
ไม่
มีจอดด้วยเหรอ
ตอนขับรถไม่ตอนขับรถ
ลงรถอะไร
Baba Booey.
เออ
รู้จากแต่กระบี่กระบอง
กระบี่กระบอกดูเลือดมันนี่ นั่นเร็วอ่ะ
ฮะ แต่ว่าพายุมันเบาอ่ะ แรงชิบหายเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกระบี่กระบองกูอ่ะ
กูได้กูได้ เอาไอ้ผลักลงพื้นแววโอ้กูได้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูจะเอาออกไงเนี่ย มันเอาออกไว้ได้
แล้วออกให้มามา
กูควงกระบี่ตอนเนี้ย เนาะ เลเกอร์ดีๆเพื่อน
กูลงไงอ่ะ
ทำไมมันออกไม่ได้วะ
ออก ไป
ตอนเราเข้ามาไม่ก็เข้ามาได้มึงเอารถไป
Baba Booey.
โอ้ยรถเวทไป
เครื่องจอดรถไม่ดีวะ
มึงเกลียดมึง มึง อ๋อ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 
รถไปเอง
ไม้กระบี่กระบองมาแล้ว ขั้นแรกนะเว้ยเด็กเที่เราด้วย
ใช้ไงวะ
ฮะ
กดมึงกดวิ่งเหรอ
ฮะ
มึงเดิน
ก็ขี่กระบี่กระบองดี ไปละ
อ๋อกูรู้ละทำไง
ใช่เราเราต้องวิ่งแล้วเราต้องเราต้องวิ่งแล้วเราต้องหันหน้าจอขึ้นไป
โอ้ยแล้วรถมันปล่อยทิ้งไง
แต่เกี้ยวเว้ย กูกูบินมาใช่ปะกูใช้กระบี่กระบองบินมา กูวิ่งมาเจอปั๊มน้ำมันเลยมันไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
เจ้าที่เราขับออกมาร้อยกว่าเมตรเกือบร้อยห้าสิบอ่ะ มันจะมีทางถ้าถ้าเราขับตามทางทางขวาออกมาจากบ้านใช่ปะ มันมันคืออะไรมันคือที่เกิดของซอมบี้
หรอก
ใช่ไหมมันคือที่เกิดซอมบี้ใช่ปะ
ไม่อะซอมบี้มันจะมาของมันเองอะแหละ
อ่าโอเค อ่ะกูเจอซอมบี้กูเจอซอมบี้นิสสันนิสสันเยาวราช ก็เคยเนี่ย
ขาดเครื่องยนต์อะไรวะ
จะโดนน้องกูเจอซอมบี้ ไทเกอร์
อร่อย
ตรงสามร้อยเมตรยี่สิบเจ็ดทางหัวไม่มีซอมบี้ตัวเป็นไปเลยวิ่งกลับละ
ไม่วิ่งมึงกระบี่กระบอง
กระบี่กระบอง กระบี่ ผู้ใจผู้ใจไอ้ผู้ผู้มีวิชาเซียนไง
ไม่ไอ้ฟูดล้อไม่เกี่ยว
อืม
ล้อมันไม่เกี่ยวเลย
Baba Booey. Baba Booey.
ทิ้งล้อแป๊บ
เราไปแล้ว
เดี๋ยวล้อรถตู้มาใส่แป๊บนึง
อืม แม่งเลย
Baba Booey.
น้องซอมบี้มาเป็นตัวเป็นตนเลยอะไรเงี้ย
เอามาดิ
แม่งมันยัง
รัวๆเลย
ไม่จำเป็นต้องเซ็กขนาดนั้น
ไม่เป็นไร
อ่ะ เออเออกระบี่กูไอ้ห่า กระบี่กู
Baba Booey.
แล้วอันอื่นไปใช้แทนกระบี่กูได้ปะเนี่ย
เอาเก้าอี้หายไปไหนแล้วเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมาก
เอ้ยรอรถกู ไอ้สัตว์ หมัดยังยืดนี่หว่า
แม่น้องวิชากระบี่กระบองกูจะสูญหายไป เนี่ยไอ้ก็กูขึ้นมาได้ละ เกอร์กูคือชายผู้มาพร้อมกระบี่กระบองวะ
โอ้ยเฟิร์สล้อรถกูจมดิน มันจะได้นะ อีกทีเนี้ย เดี๋ยวนะ หืม น้ำมันก็มีนะ แล้วประตูหลังกูหายไปไหนวะ อยากรู้นะแม่งใครขโมยประตูหลังกูไป
Baba Booey.
นั่นแหละกูอาจจะกูใช้กระบี่กระบอก
Bowie. Baba Baba Bowie.
โง่มึง
ไม่ใช่กระบี่กระบองแม่งก่อนไปหรือเรือไอ้อันเนี้ย ไอ้
ตอนเนี้ยน้อง
กระบะรถเก๋งกูนี่ไม่เอานะ ขาดน้ำมันนะ <laughs> ขาดน้ำมัน
น้ำมันรวม น้ำมันรวมมาเติมกระบี่กระบองก็
น้ำมันไปไม่ได้มันขาดน้ำมันนะ
อะไรเราต้องเติมกระบี่กระบองอยู่เพื่อขับเคลื่อน
ขอให้กระบี่มันกระบอกมันหายกลางทาง
ไม่หายหรอก กู save ตลอด
เธอเป็นล้านคนไหนมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชร